สวัสดีครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เช็คน้อย Channel เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะมาตัดผมเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น ลูกค้าประจำนะครับผมนี่ก็เป็นพี่สดนะครับผมนี่ก็จะ ตัดรองทรง ต่ำนะครับผมข้างบนเป็นเบอร์แปดนะครับผมวันนี้ก็ใช้ฟันรองเบอร์แปดนะครับผม นี่ก็ตัดด้านขวาก่อนนะครับผม ขึ้นทรงด้านขวาก่อนแล้วก็ ขึ้นทรงด้านหลังนะครับผม ใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับผม ตัดไปเรื่อยนะครับผมตัดไปตัดไปครับผม แล้วก็ขึ้นทรงด้านซ้ายนะครับผมเบอร์สองเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ภาพอาจจะเยอะนิดนึงนะครับผมพอดี speed ภาพนะครับผม ถ้าไม่ speed ภาคไม่ค่อยเป็นนะครับผม เรือยาวผมก็พากไม่ค่อยเก่งนะครับผม อันนี้ก็จะทำการ เปิดข้างนะครับผมใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผม เบอร์สองก็เบอร์หนึ่งนะครับผม ตัดไปเรื่อยนะครับผมตัดไปเรื่อยนะครับผม พอตัดเสร็จแล้วก็ ทำการ เก็บรายละเอียด ด้านบนเบอร์แปดเหมือนเดิมนะครับผม นี่ใช้ฟันรองเบอร์แปดนะครับผมนี่จะเป็นรองทรงสั้นนะครับผม ตัดไปจนกว่า เสร็จเลยนะครับผม เนี่ยก็ใช้ฟันรองเบอร์แปดนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทำความสะอาดนะครับผมปัดทำความสะอาดนะครับผม แล้วก็เตรียมตัว กันนะครับผม ปัดทำความสะอาดแล้วก็ กันด้านข้างก็ด้านหลังนะครับผม นี่ก็จะกันด้านซ้ายก่อนนะครับผม กันด้านซ้ายก็มา ด้านหลังด้านหลังก็จะมา ด้านขวานะครับผม อันนี้ภาพอาจจะเยอะนิดนึงนะครับผมพอดี speed ภาพนะครับผม อาจจะไม่มีอะไรให้ดูมากนะครับผม ผมก็ พากไม่ค่อยเก่งนะครับผม นี่ก็จะทำการกันด้านหลังนะครับผม กันไปจนเสร็จเลยนะครับผม อันนี้ตั้งกล้องถ่ายเองนะครับผมขออภัยสำหรับ หลอดไฟด้วยนะครับผมอาจจะภาพอาจจะแจ้งนิดนึงนะครับผม แล้วก็มากันด้านขวานะครับผมกันไปจนเสร็จเลยนะครับผม กันไปเรื่อยนะครับผม อันนี้ก็จะ speed ภาพเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าไม่ speed ภาพนี้ยาวแน่นอนนะครับผม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะทำการ เอนเบาะลงนะครับผมแล้วก็ทำการโกนหนวดนะครับผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนิดนึงนะครับผม ถ่ายเองตัดเองนะครับผม ตัดเองเรียบร้อยนะครับผม ทำทุกอย่างเองหมดนะครับผมนี่ก็จะทำการโกนหนวดนะครับผม โกนหนวดไปเรื่อยนะครับผมโกนไปจนเสร็จเลยนะครับผม นี่ลูกค้าก็นอนนะครับผม นอนนิ่งเลยนะครับผมนี่จะเป็นลูกค้าประจำนะครับผมมาใช้บริการประจำนะครับผมมันจะเป็นพี่สดนะครับ นี่ก็ทำการโกน โกนหนวดไปจนเสร็จนะครับผม โกนไปเรื่อยนะครับผมโกนไปจนเสร็จเลยนะครับผมโกนซ้ายโกนขวาก็โกนขนหน้าแล้วก็ โกนขนหูนะครับผมโกนไปจนเสร็จเลยนะครับผม อาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะครับผมพอดีมาพากย์เสียงที่นานะครับผม เนี่ยก็จะโกนไปจนเสร็จเลยนะครับผมพอเสร็จเรียบร้อยก็ตัดขนจมูกนะครับผมตัดเสร็จแล้วก็ตั้งกล้องสักครู่ครับผมทำการนวดต่อนะครับผมนวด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  นวดด้านซ้ายนวดด้านขวานะครับผม ร้านเราบริการเต็มที่นะครับผม ถึงไม่มีคนดูก็ตามนะครับผมก็จะลงเหมือนเดิมนะครับผม มันเป็นความทรงจำของของตัวเองนะครับผมลงไว้ดูนะครับผมนี่ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการปัดทำความสะอาดนะครับผมเอาโต๊ะขึ้นนะครับผม นี่ก็จะ อันนี้ก็จะทำการเล็มนิดนึงนะครับผมว่า ผมเท่ากันไหมตรงกันไหม ฟันรองเบอร์แปดนะครับผม นี่จะเป็นรองทรงสั้น ฟันรองด้านบนเบอร์แปด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม นี่รองทรงสั้นนะครับผมข้างบนเบอร์แปดนะครับผม นี่ก็ขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการประจำนะครับผม นี่ก็จะเสร็จเป็นอันเสร็จพิธีเรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะ ปัดทำความสะอาดแล้วก็ให้ลูกค้า กลับบ้านนะครับผมขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมรอชม อี พี